สวัสดีค่ะ ก็มีเพื่อนๆถามถึง cushion ที่มดชอบนะ ซึ่งมดเคยมดมดบอกไปแล้วว่าจริงๆมดชอบเอ่อ Sulwhasoo นะคะ แต่ว่า Laneige ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เลยมดจะเลยจะมาทำการเปรียบเทียบ สอง อันให้ดูนะคะ คือ Sulwhasoo กับ Laneige ซึ่งเป็นรุ่นเอ่อ Sulwhasoo รุ่นออกใหม่นะคะ perfecting cushion Brightening นะคะ ส่วน Laneige เนี่ยเป็น บี บี cushion Whitening นะคะ ไม่เหมือนกันนะ Sulwhasoo Brightening Laneige Whitening นะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไง Sulwhasoo มดใช้เบอร์ ยี่สิบห้า นะคะ ส่วน Laneige ใช้เบอร์ สิบสาม นะคะ เป็นอย่างนี้แล้วก็ อ่ะกดอัดออกไป Sulwhasoo ข้างข้างไหนดี ข้างนี้แล้วกัน คือมัน มันแบบว่าไอ้นี่เลยอะคือมันแบบ เห็นว่า cover ได้ดีแล้วแบบผิวมันจะดูแบบ ผิวมันจะดูสวยขึ้นมาทันทีเลย แต่มันไม่คุมมัน นี่แหละคือปัญหา เพราะว่า ถ้าอากาศร้อนๆน่ะ มัน มันจะไม่โอเค แต่ว่าความสวยของมัน มดบอกเลยว่ามันสวย สวยมาก สวยเนาะ ปกปิดได้ระดับกลางถึงมากถึงแม็ก ถ้าเกิดเราอัดเพิ่มไป วิธีใช้อย่างที่มดทำให้ดู ไม่มีการปาดนะ อัดนะ อัดอย่างนี้นะ อ่า ต่อมา Laneige นะคะ ก็แทบๆอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็ อัดเข้ามา ความต่างที่เกิดขึ้นก็คือ คือ Laneige อะ เนื้อมันจะ มันจะทำให้หน้ามันดูพุ่งมากกว่าเห็นปะคือมดทำให้ดูเพราะว่า Laneige อันเนี้ยมดใช้ เอ่อ True Beige นะคะ เบอร์ สิบสาม ซึ่งถ้าเราลงแบบเนี้ยปุ๊บ แล้วเรา shading ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะพอดีตรงที่ว่าหน้าตรงกลางจะพุ่งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็พอเฉดปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ตรงขอบเนี่ยมันดูเข้มขึ้นนะคะ อันนี้ปกปิดประมาณไหน เห็นรอยเบาๆอยู่เห็นว่า คือปกปิดได้ระดับกลางนะ แต่ผิวสวยไหมผิวสวยเหมือนกัน แล้วก็ความเงา ที่เกิดขึ้น มดว่าก็เงาพอๆกัน ความที่มันเป็นสูตร whitening อ่ะ มดว่ามันเลยจะทำให้ผิวมันดูสว่างขึ้นมานะ สว่างแบบปื๊ดขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนในส่วนของ Sulwhasoo นะคะ เอ่อ มันเป็นสีผิวมดเลย มดใช้ ยี่สิบห้า Deep Beige นะคะ ซึ่งมัน brightening ไหม มันก็ทำให้ผิวมันดูแบบเนี่ย มันก็ดูเงาดูกระจ่างดูใสดีนะคะ แต่อ่าแต่สิ่งที่มดจะทำให้เพื่อนๆดูก็คือว่า ถ้าเรามีสองสีที่มันขาวแล้วมันก็เข้มพอดีผิว เราเอา Sulwhasoo นะคะ ซึ่งเป็นสีที่พอดีผิวเนี่ย Deep Beige เนี่ย กดทับลงไปในส่วนของ Laneige แต่กดในส่วนที่เราต้องการที่จะทำให้เกิด contour ขึ้นมากดในส่วนที่เราต้องการให้มันมีการ shading เห็นไหม ผิวมันจะดูกระจ่างใสตรงนี้พุ่งขึ้นมาแต่ผิวโดยข้าง มันจะเป็นสีที่มันจะเริ่มมากลืนกับผิวตัวหมดละเห็นปะ เหมือนกันนะคะถ้าเราเอา Laneige ที่สีมันดู ใส ขาวกว่าเนี่ยมาลง ใต้ตา มาลงในส่วนของ ตรงบริเวณที่เราต้องการให้พุ่งหลังจากที่เราพื้นมันเป็น Sulwhasoo ไปแล้วนะ เห็นไหม ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงหน้าผากเราก็เพิ่ม เพิ่มนิดนึงให้มันขาวตรงนี้นิดนึงคือเข้มตรงนี้ดีแล้วเพราะว่าให้หน้าผากเรามันดูแคบลงได้นะคะแล้วตรงนี้ขาวปึ๊บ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 อย่างเงี้ยอืม เห็นไหม แทบจะไม่ต่างกันนะคะสองข้างนะคะข้างนี้ก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันมี contour หน้านะคือมันมีความเข้มตรงนี้นะคะแล้วมันมีความพุ่งอยู่ตรงกลางได้เหมือนกันเห็นไหมฉะนั้นถามว่าเฮ้ยเลือกแบรนด์ไหนดีคะหรืออะไรอันนี้ตอบไม่ได้ เพราะว่ามดก็จริงๆมดก็ใช้ทั้งสองแบรนด์นะคะมันแล้วแต่ความต้องการของเราความความคุมมันมดว่ามันไม่คุมทั้งคู่อ่ะคือฉะนั้นมันมันก็มันก็เลยจะไม่ได้มีแบบเฮ้ยอันไหนคุมมันกว่ากันมดว่ามันก็มันก็ฉ่ำพอกันทั้งคู่นะคะอ่าแต่ว่าถ้าวันไหนที่ต้องการให้ผิวมันดูวู้ขึ้นมานิดนึงก็จะแต่ง step แบบนี้นะคะถ้าวันไหนที่แบบเฮ้ยมันดูธรรมชาติกว่าคือมันไม่ได้ดูแบบว่าเอ้ยมีมิติอะไรมากมันก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะอ่ะก็ทำให้ดูแล้วนะคะแล้วก็ตามมดได้ตามทุกช่องทางที่ขึ้นให้ตอนจบนะคะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะหวังว่าจะชอบถ้าชอบก็ไลค์หรือคอมเมนต์กันให้กำลังใจกันก็ได้นะยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ